คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้จะมาให้เลขวิ่งของวันที่ 20 นะคะ เมื่อวานมันของวันที่ 19 หยุดไป1วันนะ ไม่ค่อยสบาย ไม่ได้ทำคลิปเลย เอาของวันที่ 20 ไปเลยนะคะ วันที่ 18 ก็เข้าไปเหมือนเดิมตามระเบียบนะคะ เข้า2นอยนะที่จับคู่แล้วก็เลขวิ่งก็มาบนล่างทุกนอยเลยนะคะ เอาของวันที่ 20 เลย 20/6/65 เอาวิ่งก่อน วิ่งสูตร 1 กับ 2 เหมือนเดิม 1 กับ 2 วิ่งสูตร 1 2 3 4 2 5 6 7 นะคะ ตามระเบียบ อันนี้คือเลขวิ่ง 4 นอย 4 นอย บล ลสน นะคะ 4 นอยเลขวิ่งมาทุกงวดไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาดเหมือนเดิมไม่ค่อยสบายเราหยุดไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ